บอสใหม่เกม เก้าสิบเก้า คืนในป่า แพะซาตาน มันคือ แกะต่างหากล่ะ ฮะ ก็มันมีเขาแถมพุ่งชนคนได้ด้วยเนี่ย มันเป็นแพะชัดๆ อย่าอย่าไม่ต้องเถียงกัน เพราะนี่คือวิชาวิทยาศาสตร์ แกะที่เราเห็นกันส่วนมากที่หูตกหน้าตาน่ารักนั่นคือแกะบ้าน แต่แกะบางพันธุ์เขาก็มีเขาใหญ่ด้วยอ๋อโอเค แต่ถ้าพุ่งชนมันก็คือท่าแพะปะ เคยโดนแกะวิ่งชนไหม
Nope.
ไม่ อืม ไม่เคยเหมือนกัน แต่แกะวิ่งชนท่านี้เป๊ะเลย อ้าว ก็ถ้าเป็นแกะจริง ทำไมถึงดูเหมือนแพะซาตานกุ๊กกูล่ะ เพราะตั้งแต่อดีตกาล คนมีความเชื่อว่าแพะนั้นคือสัตว์ปีศาจ แถมในเกม เก้าสิบเก้า คืน มีทั้งลาวาลัทธิ ดูเหมือนพิธีกรรมสำหรับพวกเหล่าปีศาจ แต่ความจริงแล้วน่ะ ข้อความที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือ ข้อความจาก cutscene มันเขียนว่า The ram has woken up ซึ่งบอกฉันทีสิว่า ram นั้นมันแปลว่า ขอ search แป๊บ ram แปลว่า แกะตัวผู้จริงๆด้วย อือหือ แล้วแพะล่ะ goat ถูกต้อง แล้วกวางล่ะ deer มันเกี่ยวอะไรเนี่ย The ram has woken up เลยแปลว่า แกะตัวผู้ได้ตื่นขึ้นแล้ว เมื่อเจ้าได้รู้ความจริงแบบนี้แล้ว Detective Deer ขอลาก่อย